ครับ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ
ทายคนกำลังสิขาบก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ อันนี้สูตรเด็ดครับผมลูกค้ามาเยอะมากเลยครับนี่ลูกค้า อันนี้ลูกค้ากำลังชิมบอกว่าอร่อยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับพ่อใหญ่
สุดยอดเลย
สูตรเด็ดของแม่ครัวหมู่หนึ่งของเราครับผม ก๋วยเตี๋ยว โดยเฉพาะแม่ครัวของเราโอ้ยต้มซี่โครงของแม่ครัวเราครับ อันนี้สูตรเด็ด มีอะไรค่อย ทาง inbox YouTube มาเลยครับ ทาง YouTube มาเลยนะครับ นี่ครับทีมงานแม่ครัวของเรา นี่
ค่ะนี่แหละค่ะแม่ครัว นี่ค่ะคนเสื้อแดงนี่
ดูครับลูกค้าเป็นลังๆเลย
เสื้อเหลืองนะ
ลูกค้าเป็นลังๆบางคนกินกินเสร็จก็นอนตีพุงอยู่ครับ โอ้ย ดูครับโอ้โห อันนี้สูตรได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากประเทศ ได้มาจากต่างประเทศ
ขอ ผมขอ เส้นหมี่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ